อังคาร สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับ ดวงการงานยังมีปัญหามีอุปสรรคอยู่ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นเรื่องแบบปุบปับฉับพลันนะครับปัญหาแบบที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าพวกนี้เป็นต้นครับ สิ่งที่จะเน้นย้ำในการทำงานของคนวันอังคารก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสารอย่าให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นหรือต้องมีความระมัดระวังพอสมควรเลยทีเดียวครับเรื่องการเงินนะครับเหมือนกันกับคนวันจันทร์เลยนะครับไพ่สัจธรรมก็คือ ปานกลางพอดีพอเพียงเรื่องของความรักนะครับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะครับทั้งคนที่ยังโสดและคนที่ยังไม่โสดอยู่มันหมายถึงการมีคนเข้ามาใกล้มีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาติดต่อพูดคุยด้วย